ที่ปากคลอง เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี ลืมพี่ เสียแล้วสินะ คนบ้านป่า เคยดำนา เอาแรง มองลงเดินลา ลืมแฟนทาง เคยอุ้มเคยอ้อม ยังยังไม่ลืม อยู่ดี สว่างแค่ ช่วยหอบข้าวมา ไปใส่บาตรเท โว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเก่า ยังไม่กลับ ไม่ไปลา ไม่กลับมา ไม่เห็นหน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิจึงลืมรักพี่ ที่ข้างกอง
ยาย
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องชาวใต้ทุกคนด้วยครับอ่าเดี๋ยวครับสวัสดีพี่น้องชาวใต้ทุกท่านครับผมสวัสดีครับนะฮะข้างหลังยังโอเคอยู่ไหมครับยังได้อยู่นะฮะ อ๋อ โอ้คุณพี่ คุณพี่มาเลยมาคุณพี่มานี่มาให้เขามาเลยเขาวิ่งมาแล้วอ่ะ
มาแล้วให้เขาออกเขาเลยเรียกเลย
ขอบคุณมากครับผม โอ้โห
มามอบช่อดอกไม้นะคะ
ขอบคุณครับ โอ้โหชื่นใจ อะไรพี่สะดุดสะดุดแล้วเมื่อกี้ ขอบคุณมากครับถ่ายรูปมาเป็นไลฟ์สดเหรอโอเคขอบคุณครับอ่าขอบคุณมากนะ แหมวิ่งสี่คูณร้อยกันมาเลยนะ เสียงยังไม่ค่อยมานะพอดีเผลอหลับไป ง่วงนอนน้อยนอนประมาณคนครึ่ง
นอนกับใครคนครึ่ง
คนครึ่งนะไม่เอานะคนเดียว ครับผมเดี๋ยวต่อกันเลยฮะเพลงต่อไปจัดมาเลย
สองพัน ห้าร้อย
แรงใจหน้าจอครับอ่าวันนี้ป้ายไฟแจกครบนะ ไม่เหนื่อยเท่าไร ได้นอนก็หายไม่บ่น แต่เรื่องความจนนอนกี่คืนมันก็ไม่หาย ผ่านเดือนผ่านวันเหมือนมันจะขาดไม่ได้ที่ยังหายใจเพราะรู้ว่ายังมีเธอ บากบั่นทำงานทุกวันไม่เคยแน่ นาย โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจมันคงเสมอ จะไกลแค่ไหน จุดหมายนั้นต้องมีเจอ ข้ามทางจะไม่พลั้งเผลอเพราะรู้ว่ามีคนรอ เหนื่อยแค่ไหน มันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ ก่อนตานอนเคยถอนหายใจทุกคืน แต่มาวันนี้มองบนจอภาพก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ แต่ก็ไม่เคย ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ วันนี้ให้ดูแรงใจ ตอนตาน้อง เคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอของก็ หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมที่รอ สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจจุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมห่วงใน จอ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากมากครับ ยังไม่ง่วงกันนะแม่นะ นะง่วงยังครับ ผมต้องมีคนสะดุดล้มแน่เลยตรงนี้มันหลายรอบ เริ่มระแวงแล้วเหมือนกัน นะ ดูที่ข้างๆด้วยนะครับนะ ฮะ ไม่ง่วงนะหนู โอเคโอเค
มารอนานมาก
อะไรนะ
มารอนานมาก ตั้งแต่บ่ายโมง
อีกที หนูนอนเที่ยงคืนอ่า นอนดึกนะ แม่ตีเปล่าไม่ตีนะ แน่ใจเพราะแม่พูดอยู่ข้างหลังเนี่ย
แม่ปั่นเพลงปั่นเพลงให้ดึกเลย
ครับผมฝั่งนี้ด้วยนะ ครับผมแม่สวัสดีครับสวัสดีนะ ติดตามทุกวันเลยนะแม่นะเสาร์อาทิตย์ก็ดูเนาะ ดูนะ ไม่รู้โอเคถูกต้อง รายการอะไรนะเสาร์อาทิตย์ ครับผมยังไงแม่ อะไรนะแม่ จูบมัดจำเหรอ ตามวิงวอนรักเธอพำ
ไม่เป็นไรค่ะ
รักแส
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นหวานฉันที่จูบมัดจำตลอด
ไม่เป็นไรค่ะ หนูหนูตกใจ
ประมาณนี้นะแม่นะเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนอ่า ดูนะโอเคนะ รับไปในฐานที่เข้าใจอะไรนะฮะ เสียงขลุ่ยเรียกนางเสียงขลุ่ยครวญวันมาขับลมที่สะอื้นลืนระทมกำลืนปืนคมใจหนาวประมาณนี้ครับ นะ อะไรไหมนะ
สวนลำไย สาลิกาไร้ลัง
รับน้องบอล โอ้ น้องพร
ไม่พอ ไม่พอ
ประมาณนี้นะครับ อะไรนะ
สันกยา สันกยา
จักรยาน
จักรยาน สันละกยา
สันละกยา นี่แหละแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้สันละกยาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนเป็นคำว่าพรจากใจของคนที่รักบังอ่อนจะไม่ทอดทอดเธอจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย เดี๋ยวเพลงหนูต่อนะเสียงจะหมดแล้วจ้ะ ต่อเลยจ้ะพี่จ๋า จำไม่ได้แล้วลิสต์เพลงอะไร
หนูจำไม่ได้แล้วหนูพูดน่ารักนะ
หยุดเสียใจนะ
สวยมากเลย
โอ้โหมีร่มมีร่ม เดี๋ยวจะมีร่ม ขอเสียงปรบมือแดนเซอร์หน่อยได้ไหม ขอบคุณมาก อย่าเสียใจ นะ ฉันก็เคยเสียรักออกมา เสียใจช้ำใจทุกวันเวลา คิดเคยจะฆ่า ตัวเองมาแล้วหลายที หยาดน้ำตา ของ ไหล เป็นทางเหมือนฉันตอนนี้ ทุ่มเทรักเขาหวังร่วมชีวิต วิวาห์ที่มีมันหมายไม่ใช่เรา เราคือทางผ่านที่รักเป็นทาง เพื่อความให้ เขา เขาพบสุขสมระทมคือเรา ฉันเคยเหมือนสาวเศร้ามาแล้วเป็นปี อย่าเสียใจ นะ เราเคยเคยทำเหมือนกันดี หากมา รักกันรักมั่นชีวิต รักษาใจที่เคยมีแผลร้าย ให้กัน เราคือทางผ่านเสียแค่ทางบำเรอความให้ ให้เขา เขาพบสุขสมและคงคือเรา ที่เคยเหมือนสาวเศร้ามาแล้วเป็นปี อย่าเสียใจ นะ เราเคยเคยช้ำเหมือนกันนี้ หากมารักกันรักมั่นชีวิต รักษาใจที่เคยมีแผลร้าย ให้กัน ขอบคุณครับ ร้อนเหรอ เหงื่อท่วมเลยเนาะ
แซวเขาเก่ง
หิวน้ำมาเลยอะพี่จ๋า
หิวน้ำแล้วค่ะ
มาสักหน่อยนะจ๊ะ คอแห้ง อืมอ๋อมีแก้วเยติเหรอพี่
สนใจแก้วเจติข้างหลังไหมครับผม
อ่า คล่องคอ เออมีเอฟเฟกต์ด้วย อะไรนะแม่นะ อะไรนะ อ่าไม่เข้าใจเลยครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับหล่อเนี่ย
หอมไก่ทอดหาดใหญ่
รอทะลุแมสเลย
ไม่ไม่รู้อะหอมไก่ทอดหาดใหญ่
ยังเตรียมได้อยู่นะเยติไม่หมดนะ โอเคพี่ต่อกันเลยครับผมมา ฉันรักเพลงลูกทุ่งนะ ฝากไปด้วย ก่อนโบร ในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาริมป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุ่งลำนาว มีเสียงเพลงกล่อมหา เบิกบานหรือรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราเรื่องเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีว่า เด็กไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเคยบางสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงที่เพลงประดังจิตวิญญาณล้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง ความซาบซึ้ง ที่ติดตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมน้ำหม้อผ่าฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกทุกคนสู้ใจลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคืนคืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มก็ยังยืนแทบสหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยองยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันที่เคยเหงา มาปลอบใจเราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลาบ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ฉัานรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับส้มสองลูกนี้ด้วยนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะ อืม น่าจะอร่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเพลงต่อไปนะเพลงใหม่นะครับฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับจบเพลงนี้เราจบเพลงต่อไปนะครับมาร้องอะไรกันได้นะครับผมนะ
เออเรียกมาอะไรเองเป็น
โอเคไหมครับเนี่ย โอเคนะโอเคนะ ได้เลยครับได้เลย ไฟไฟครบนะวันนี้นะเล่นอ่า อ่านะไม่ได้เปิดไฟไหมอ่าโอเค นัดซื้อผ่านกันมาแล้วเรียบร้อยนะ ครับผมเดี๋ยวต่อกันนะกับบทเพลงใหม่นะครับฝากไว้ด้วยติดรอวิชาหัวใจครับผม
เป็นคำพูดภาษาใต้นะคะปล่อยผ่านไปนะจ๊ะเขาแซวลูกเล่นนะ หนูหนูไปยืนรอตรงนู้นเลยก็ได้
หวานหวาน
หนูไปยืนรอตรงทางเข้าเลยก็ได้เอาพัดลมเหรอ เอาหัวใจไปติดด้วย หัวใจไปไหนอะ โน่นอะ
มาเยือนเตือนให้ใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมา
จะเดินออกไปได้ไหมเนี่ย
ปีไหม
ส่งตัวแทนไปมอบมาลัยนะคะ
ตั้งแต่เรียนจบ
เออไปไปได้ไหมเนี่ยลูกขอทางออกหน่อยนะคะ
ลูก
ไปยืนรอเลยค่ะไปยืนรอเลยค่ะโทษแป๊บหนึ่งนะคะ
เคยเรียนด้วยกัน เพื่อนในชั้นก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนมสองอยากจูบหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกรักน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอ รอรอจะบอกคนนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักก็เกรดไม่ได้ รีบมารอวิชาหัวใจแค่ยังไงช่วยบอกเธอนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอ รอรอจะบอกคำไหน ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักก็เกรดไม่ได้ ที่รอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่ รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบเธอ ขอบคุณมากๆครับผม หวานหวานกัน
หมดแล้วค่ะแม่ให้เงินสดน้องได้เลย ไม่มีแล้วหนูไม่มีผีเสื้อ
โอเคนะครับ
เนี่ยให้เงินสดน้องได้เลย
อืมเรียบร้อยแล้วครับพี่
เรียบร้อยนะครับเสียงให้กับแดนเซอร์หน่อยครับผม
แม่ไปทางประตูนู้นเลยเขาอาจจะไปยืนอยู่น่ะ
แล้วก็เสียงมือให้กับเอ่อวง
วงไทย
ไปเขาอาจจะ
ไทยโฮ
โฮม
ไปยืนอยู่ตรงนู้น
ครับ
เยตินะครับผม
ครับ
เขาจะช่วงมอบอะไรนะคะ
เขามีนามสกุลต่อท้าย
เขาอาจจะยืนรอ
อ่ะช่วงนี้ครับเราจะให้พี่ๆทุกท่านนะครับบรรดาน้องสาวของน้องไรอันนะครับ
ได้ได้ได้ค่ะ
สาวน้องสาวพี่ชาย
มาให้รางวัลน้องได้เลยนะครับ
มอบอะไรอยู่นะคะอันนี้ฝากน้องเบน
ค่ะ
แต่ว่าเราจะมีกล้องกลางถ่ายให้ด้านขวามือของท่านตรง
ไปมอบหมดเลยนะคะ
มองมองกล้องตรงนี้ได้เลยนะคะแล้ว
นี้นะฮะ เดี๋ยวไปรับรูปในเพจชิงช้าสวรรค์
สินค้าสวรรค์ใช่ค่ะเข้าไปดูมาแล้วค่ะที่แล้วรูปสวยมากทุกรูปเลยและหน้าชัดด้วยนะคะ
นะครับ โอ้โห น่ารักทุกคนเลย
น้องเบนจะติดตรงไหน ติดหัวใจยังไง
ยังมีทีมงานถ่ายให้ตรงนี้เลยนะคะมองมองกล้องนี้ได้เลยนะคะ
มีทีมงานถ่ายรูปให้นะจ๊ะแม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องไรอันนะครับติดตามชมผลงานน้องไรอันได้ครับไมค์หมดหนี้
เดี๋ยวเรา ค่ะ
นะครับต้องใช้คำว่าทุกวัน
ทุกวันทุกวันจันทร์ศุกร์เลยนะคะ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับฝากติดตามน้องด้วยและเดี๋ยวเร็วๆนี้น้องไรอันจะมีละครให้ท่านได้ชมกันแล้วนะจ๊ะ
นี่
ใครที่ คิดถึงอยากดูแล้วก็ติดตามผลงานน้องไรอันก็ได้นะครับทางเอ่อ
ค่ะ
YouTube
ใช่ค่ะ
ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ
ติดตามอัปเดตตลอดมองกล้องนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวทีมงานถ่ายให้นะคะ
เป็นการดูแลของ บอสหม่ำจงวงนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับวันนี้เดินทางด้วยนะครับผู้จัดการส่วนตัวนะครับคุณเดือน นะครับคุณเดือนมาด้วยวันนี้คุณดาวก็ไม่มาครับวันนี้
คุณดาวป่วยครับ
คุณดาวไม่สบายวันนี้คุณดาวมี
ครับผม
การดูงานที่เวิร์คพอยท์ครับวันนี้เลยไม่ได้มา
ขอบคุณครับแม่ อ่าในช่วงเลย
ผมไปงานกับเขามานะทุกจังหวัดทุกที่นะน้องไรอันนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คนเนี่ยรักน้องทุกที่ทุกจังหวัดมาก
ขอบคุณ
เหนียวแน่นมากเรียกว่าไปรอกันตั้งแต่ที่สนามบินเลยนะคะ
ขอนแก่นเนี่ยโหรอรอรับที่สนามบินเลยนะ
ใช่ค่ะที่นี่ก็มีนะคะ
เมื่อเช้าผมไม่ได้มาพร้อมน้องเลยผมมาก่อนแล้วมาผมว่าต้องมีคนไปรอรับมีใครไปรอรับน้องที่สนามบินบ้างไหมจ๊ะ
ใช่ มีไหมคะ
มีนะเมื่อเช้า
มีแต่ว่าต่อแถวอยู่นู่นนะคะ
แม่เอาแม่เอาเนี่ย
มา มาพร้อมกัน
แม่มาพร้อมน้องเหรอ
อ๋ออ๋อมาพร้อมกันเลย
เอารถมาหรือมารถ
มาเครื่องบิน
เครื่องบินเหรอแม่อ๋อ
มองกล้องกลางได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ อันไหนที่รู้สึกว่ามันถอดยากแล้วใส่ให้น้องยากนะฮะ ใกล้ๆถึงตัวน้องถอดรอไว้เลยนะแม่
ปิดไม่ได้
รวบมาเลยนะ
ถึง
วางไว้เลย
คะแม่
ถึงตัวน้องปั๊บแม่ยัดพวกไปเลย แม่ยัดพวกไปเลยนะแม่นะ จ้า
เราต้องหอบอะไรกลับไปเนี่ยถุงนั่นอะไร เออฝากน้องเบนไว้ก่อน
เอ่อน้องๆทุกท่านจ๋าน้องสาวทุกคน
น้องๆ ค่ะ
อันไหนที่มันให้ยากนะแม่นะที่อยู่ในข้อมือในนิ้วอะไรเงี้ย ถอดรอมาเลยนะ
มาลัยเยอะนะคะมาลัยเยอะนะคะวันนี้นะ
พอเจอตัวน้องปั๊บเสียบโป๊ะแล้วแม่เดินออกเลยเลยเพราะว่าเรามีกล้องกลางถ่ายรูปไว้ให้แล้วแล้วเดี๋ยวผมว่าไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
รูปจะลงไปที่เพจชิงช้าสวรรค์นะครับ
กดแชร์ได้เลยกล้องชัดเจนด้วยนะคะเห็นทุกคนจริงๆค่ะ
ใช่ครับไปดูได้นะฮะมีรูปทุกคนที่ตากล้องเราเนี่ยครั้งที่แล้วถ่ายน้องไรอันไปรักษาเส้นคอไปประมาณหกหมื่นกว่าบาท อะไรนะ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ให้เห็นน้องก็พอแล้วพี่
นะคะ
ค่อยๆทยอยให้กันมา
มีตุ๊กตา
ไปกดไลค์เพจชิงช้าสวรรค์สะกดภาษาไทยได้เลยนะคะชิงช้าสวรรค์รับรองว่าจะได้เห็นรูปภาพบรรยากาศแล้วก็รูปท่านอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ครับ ต้องใช้คำว่าเป็นพรสวรรค์นะของน้องไรอัน
มีช่อดอกไม้ด้วยนะคะ
ตั้งใจที่จะไปปลดหนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่แรกเริ่มเดิมทีคือมีเป้าหมายเพียงแค่นั้นจริงๆ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่หมดหนี้แล้วก็สุขสบาย
ถูกต้อง
ไม่อยากเป็นหนี้ไม่อยากเป็นสินแต่ภาพในวันนั้นในความกตัญญูครับทำให้เด็กคนนี้เจริญรุ่งเรืองมาถึงได้ทุกวันนี้จริงๆและยังมีอีกหลายคนนะ
ใช่ค่ะแล้ว ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยผมก็จะไปอยู่เหมือนกัน
นี่เราต้องไปแล้วล่ะ
โอ้ยยายอยากกอด
ครับผม
แต่เราน่าจะอยู่นานหน่อยนะคะเพราะ
<laughs> โอ้ยกอดแน่น
ครับนี่แหละผมจะเนี่ยผมจะเป็นหนี้เงินชัยโยนี่แหละ
เวลาค่อนข้างเยอะ
ไม่ปล่อยเลยดูดิไม่ปล่อยเลย
ผมไป เขาไม่ตัวแล้วเนี่ย
เราไปทำเรื่องก่อนนะ ทำเรื่องที่พี่ๆก่อนนะ
แล้ว ลืมไปนี่วันนี้จังหวัดสุดท้ายตรงนี้เอารถมาใส่ด้วยดีแล้ว เอารถมาไว้นี่ด้วยดีแล้ว
ร้องไห้ร้องไห้
น้องเอารถเอาไว้ฝากทะเบียนไว้ที่เมืองชัยโยสองเดือนแรกไม่ต้องไม่ต้องผ่อนด้วยนะที่ไม่เห็นนะคะ
ยายปลื้มมากนะคะร้องเลยกอดแน่นด้วยนะคะ
แหมผมลืมตรงนี้ไปเลย
น่ารักมากนะคะ
ผ่อนสองเดือนเนี่ย
ใช่ถ้าทำทำเรื่องในงานนะโอ้ลูกนี้เราเอาทะเบียนเรามานะพี่นะ
มีประกันคุ้มครองวงเงินอีกโอ้โหนี่วิ่งแล้วเลยพี่ร้อนว่าเดี๋ยวผมให้คนขับรถมาส่งที่นี่ ได้นะพี่นะโอเค แลกกันนะพี่
แลกกัน
แลกกัน เอาก็สโลแกนเขาบอกอยู่แล้วมีรถเท่ากับมีเงิน
ถูกต้องค่ะ
แล้วผมบอกให้นะเงินชัยโยวันนี้แจกจริงนะครับสร้อยคอทองคำสองเส้นครับ
สองเส้นไปเลยนะคะอย่าลืมอยู่กันให้จบก่อนนะคะอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยเรามีของแจกตลอดทั้งงานนะคะวันนี้
มาลัยยังมีอีกเยอะนะคะนี่
จับชื่อท่านขึ้นมาแล้ว
รอคิวจะให้มาลัยน้องนะช่อดอกไม้วันนี้หลายช่อนะคะ
เรียกชื่อท่านสามครั้งท่านที่อยู่ในงาน ถือว่าสละสิทธิ์ทันที
ค่ะ
นะครับแล้วก็จบจากน้องแอนอย่าเพิ่งไปไหนครับรอก่อนตอนนี้เจนนี่ลิลลี่เขาโอ้โหเตรียมแล้ว
stand by แล้วตอนนี้ warm warm ไขข้อรอแล้วนะคะ
ที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้น้องลิลลี่ตีลังกาบนโต๊ะแล้ว
โอ้โหเขาเตรียมขนาดนั้นยืดเส้น
เขายืดเส้นมาเขาบอกผม
ฉีกขาขนาดนั้น
ใช่ครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราต้องไม่แพ้นะเขาเต้นเราต้องเต้นนะนะคะ
ใช่ ผมบอกดูวงนี้ถ้าไม่เต้นถือว่าพลาด
ถูกต้อง
ต้องเต้นนะ
น้องๆที่แข่งเสร็จแล้วเตรียมเลยนะลูกสนามที่ผ่านมาสามสนามเต้นเต็มหน้าเวทีนี้เลยนะคะ
และเดี๋ยวพอน้องเจนนี่ลิลลี่จะมาขึ้นทำเล่นคอนเสิร์ตทางด้านซ้ายมือขวามือเราเปิดประตูให้เข้ามาตรงกลางได้นะ ใครอยากเต้นหรือว่าน้องๆที่ประกวดเอ้ยอยากเจอพี่ๆสักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อยากมาใกล้ๆอยากมาเต้นร่วมสนุกกันหน้าเวทีเชิญได้เลยนะฮะ
ชอบนะคะชอบเวลาเห็นคนเต้นเยอะๆเนี่ยมันมีพลังดีนะคะ
ใช่ครับตรงกลางนี่สำหรับน้องแดนเซอร์ที่มาประกวดด้านขวามือเราเป็นเวทีของเงินชัยโยเขานะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะเดี๋ยวปล่อยให้คุณชัยโยเขาเต้นอยู่ห้องนี้นะคะ
ใช่ครับซ้ายมือตรงนี้เป็นของพี่น้องชาวสุราษฎร์นะฮะ
ค่ะ ส่วนเราสองคนเดี๋ยวตีลังกากันอยู่หลังเวทีนะคะ
เบียดเบียดกันได้เลย
แม่เอียดก็มาเหรอ
โอ้โหกำลังใจล้นหลามมากๆคนรักน้องเยอะจริงๆนะคะ
แม่เอียดก็มา
เข้าใจนะครับบางท่านเจอน้องก็อยากคุยด้วยเจอน้องก็อยากสนทนาอยากบอกอะไรความในใจบ้าง
ค่ะ
แต่ด้วยเวลามันมีความจำกัดจริงๆ
ต้อง
อันนี้ต้องกราบขอโทษแทนน้องด้วยนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นศิลปิน ยุคข้าวเรคคอร์ดอีกหนึ่งคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมมีเพลงแค่เพลงเดียวครับ
เพลงที่มีชื่อว่า
สาวไหลจว ยอดกดไลค์กดแชร์ถล่มทลายมาก ไม่มีกดไลค์กดแชร์เลย
รู้ผมเข้าไปฟังบ่อยอยู่เข้าไปฟังบ่อยอยู่
โดยเฉพาะบ้าน